นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะโตยะโตจะปาปะกัง ตะโตตะโตมะโนนิวาระเย ติ ขอถวายความเคารพ ท่านพระครูสุวรรณเมธาภรณ์ <coughs> ผู้เป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยพระเถรานุเถระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความเจริญในศีลในธรรมในคุณงามความดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านทุกคนโอกาสนี้ อาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะสงฆ์หมู่ใหญ่จะได้แสดงชี้แจงพระธรรมเทศนาในวันพระวันนี้ เพื่อที่จะประกอบประกอบ กิจในการกระทำบุญให้มันสมบูรณ์แบบ ทั้งการให้ทาน ทั้งการสมาทานศีลทั้งการสวดมนต์ไหว้พระและก็การฟังเทศน์ฟังธรรม วันนี้เป็นวันพิเศษคือวันพระวันที่พวกเราทั้งหลายชาวพุทธผู้ใจบุญสุนทรทานทั้งหลาย ได้ตระหนักดีว่าเป็นวันสำคัญทางจิตใจของพวกเรา คนอื่นจะมองไม่เห็นก็ช่างเห็นก็ช่างแต่พวกเรารู้อยู่ว่าวันนี้ สิบสี่ค่ำวันนี้สิบห้าค่ำวันนี้แปดค่ำ เราก็มาที่สถานที่ฟังธรรมณสถานที่ตรงนี้การกระทำของพวกเราทั้งหลายทำไปอย่างนี้ทำไปอย่างนี้เรื่อยไปเรื่อยไปมันก็จะเป็นอุปนิสัยอุปนิสัยตัวนี้ก็คือบุญญาบารมีบุญญากตาธิการทั้งหลายที่พวกเรากำลังสั่งสมอยู่ในขณะนี้ ในเวลานี้ เหมือนกันเราเรากำลังสั่งสมอยู่ขณะนี้เวลานี้เป็นบุญล้วนๆที่เรากระทำอยู่ว่าการเดินทางของพวกเราทั้งหลายนั้นได้เดินทางมาถูกต้องตามหนทางที่พระพุทธองค์ท่านตรัสไว้ว่าหนทางเส้นนี้คือหนทางไปสู่ความเป็นมนุษย์หนทางเส้นนี้คือหนทางไปสู่ความเป็นเทวดาพวกเรามีความภาคภูมิใจในการกระทำของตัวเองจิตใจสำคัญญาติโยมทั้งหลาย มีเงินมากแต่จิตใจไม่ดีมีเงินมากร่างกายไม่แข็งแรงก็ไม่มีความหมาย นักปราชญ์ท่านหนึ่งประพันธ์ไว้น่าคิด ว่า เงินใช่ไหมในโลกนี้ดีที่สุดที่มนุษย์ปรารถนาหากันใหญ่ เขาสรรเสริญเงินตราเหนือกว่าใครเพราะเงินตราพาให้สมใจปอง แต่นักปราชญ์ท่านว่า ประพฤติดีเป็นที่หนึ่ง สมรรถภาพซึ่งพึงนับอันดับสอง สามความรู้ สี่เกียรติรอง ส่วนเงินทองต้องปรับอันดับปลาย เขาปรับเงินทองไปอยู่ท้ายๆสุดญาติโยม อันดับแรกคือประพฤติดีมาที่หนึ่ง อันดับที่สองคือสมรรถภาพพึ่ง พึงนึก อันดับสองคือสุขภาพร่างกาย ถ้าสุขภาพร่างกายดีมีเงินมากดีไหมดีพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ คนจนนะพระพุทธเจ้ายกย่องส่งเสริมสนับสนุนคนรวยแต่รวยด้วยการ ประกอบอาชีพที่เป็นสัมมาทิฏฐิ พระพุทธเจ้าไม่รังเกียจคนรวยไม่รังเกียจคนจน แต่การกระทำทั้งคนจนทั้งคนรวยนั้นให้อยู่ในอาชีพที่ถูกต้องชอบธรรม ญาติโยมทั้งหลายชีวิต บางครั้งมันก็เหมือนกับทะเล ญาติโยมเคยไปทะเลนะ ทะเลนี่มันเวลามันหลับ มันจะเงียบ ทะเลหลับนี่มองดูไปยังไงมันก็ไม่สวยงาม เพราะมันไม่มีคลื่น ถ้าทะเลมีคลื่นมันจะเกิดความสวยงาม คลื่นเล็กบ้างคลื่นใหญ่บ้าง มันถล่มมาแต่แต่ละทีแต่ละทีมันก็สวยงามนั่นคือทะเล ชีวิตเราก็เหมือนกัน บางทีมันก็มีคลื่น คลื่นของชีวิต คลื่นเล็กบ้าง กลางบ้างใหญ่บ้างมากระทบจิตใจเรา บางทีก็ ลูกบ้าง บางทีก็ผัวบ้างบางทีก็เมียบ้าง บางทีก็ญาติบ้าง นี่มากระทบเรานั่นเขาเรียกว่าคลื่นชีวิต ดีไม่มีคลื่นชีวิตดี เพราะชีวิตจะได้ตื่นเต้น ถ้ามันเรียบอยู่เฉยๆมันเรียบมันก็เหมือนกับทะเล มันไม่สวยงาม ต้องมีคลื่นชีวิตบ้างชีวิตบ้างขนาดเล็กบ้างกลางบ้างใหญ่บ้างพอดีพอควร นั่นเขาเรียกว่าคลื่นชีวิต แต่ถ้าคลื่นชีวิตมากระทบจิตใจเราแรงมากแรงมากเอาอยู่ไหม เอาไม่อยู่ นั่นแหละ ใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ใจจึงเป็นประธานใจจึงเป็นใหญ่ เรือแพ รอยรั่วของเรือก็ต้องอุด ยาจอกยาขัน ก็ต้องมี ที่ยา จิตใจของเราก็ต้องรู้จักรู้จักเยียวยา เยียวยาหัวจิตเยียวยาหัวใจ ใจเราใช้ไปบางครั้งบางครั้งบางครั้งมันก็แผ่วมันก็แผ่วบ้าง รอยรั่วเราไม่ได้อุด บางทีบาปมันเข้ามาสู่ใจเรา บางทีบุญมันอยู่ข้างในใจเราดีๆกลับไม่รักษามันออกไป มันออกไปเพราะอะไรเพราะใจเรารั่ว เหมือนกันยาเรือยาแพยาข้างนอก ยาจอกยาขันยาข้างใน ยาจิตยาใจยาทั้งข้างในและข้างนอก ใจนี่มันจึงเป็นใหญ่ ใจพาให้เป็นเปรตได้ไหมได้ใจพาให้เป็นเดรัจฉานได้ใจพาให้เป็นมนุษย์ได้ไหมได้ใจพาไปเป็นเทวดาได้ไหม ได้ นั่นเพราะใจ วันนี้ใจดีไหมดีนะเป็นมนุษย์ไหมเป็นมนุษย์ที่มีศีลห้าเป็นมนุษย์ที่มีธรรมห้า เป็นมนุษย์ผู้ประกอบไปด้วยสติและสัมปชัญญะเป็นผู้ใจดี วันนี้ใจดีพรุ่งนี้ดีไหมดีถ้ารักษาสติสัมปชัญญะไว้กับใจเราไม่ให้มันออกไปข้างนอกมากเกินไป นั่นคือการปฏิบัติธรรม อยู่ที่บ้านปฏิบัติธรรมได้โดยการมีสติสัมปชัญญะ กินดื่มพูดคิดนั่งนอนให้มีสติเผลอได้ไหมญาติโยมเผลอได้ เพราะสติเราไม่สมบูรณ์ สติเราไม่ใช่มหาสติไม่ไม่ใช่มหาสัมปชัญญะเราเป็นผู้ฝึก สติได้ซื้อไหม ไม่ได้ซื้อ สัมปชัญญะก็ไม่ได้ซื้อ ยิ่งทำยิ่งได้เขาเรียกว่าสติได้กำไรเลย ใครทำมากทำทุกวันทุกวันทุกวันก็จะเป็นมหาสติ มหาสัมปชัญญะไม่ต้องซื้อเลย แต่ทุกอย่างซื้อไหมเงินธนาคารในธนาคารต้องไปฝากถึงจะได้กำไร แต่ถ้ามีสติสัมปชัญญะอยู่กับจิตกับใจเราไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้กำไรเอง นั่นแหละจึงเรียกว่าใจจึงเป็นใหญ่ ใจจึงเป็นหัวหน้า ใจจึงเป็นผู้สั่งให้ทำดี ทำไม่ดี ใจดีสั่งให้ทำความดีเช่นวันนี้มาที่วัดมาทำดีเรียกว่ามีใจดี แต่ถ้าใจไม่ดีเล่า ก็สั่งให้ไปทำบาปบ้าง ทำสิ่งที่ไม่ดีไม่งามบ้าง นั่นเรียกว่าใจไม่ดี ชีวิตเรามีอยู่สามวัน หนึ่ง เมื่อวาน สองวันนี้สามวันพรุ่งนี้ เอา เมื่อวานเราใช้ จิตใจเราทำคุณงามความดีไหมทำ ดีกับใครดีกับลูกดีกับพ่อดีกับแม่ดีกับผัวดีกับเมียอ่านั่นแสดงว่าเราใช้เมื่อวานนี้ได้ประโยชน์คุ้มค่า วันนี้ล่ะ วันนี้เราใช้จิตใจของเรามาทำดีไหมทำทำอะไร ไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรม นั่น คนโชคดีกับคนโชคไม่ดีแตกต่างกัน บางคนโชคไม่ดีเกิดมาไม่พบพระพุทธศาสนาเลย บางคนโชคไม่ดีเกิดมาพบพระพุทธศาสนาแต่ไม่ตักตวงเอา บางคนโชคไม่ดีพบพระพุทธศาสนาแล้วแต่กลับเป็นคนใจบอด ฮะ ใจบอดก็มีเหรอมีเป็นมิจฉาทิฏฐิ โลกนี้ไม่มี โลกหน้าไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ชั่วมีถมไปนั่นเป็นภาษิตของคนพาลอ่าเห็นไหม อันนั้นคือใจบอด นั่นแสดงว่าโชคไม่ดีแล้ว เกิดมาพบพระพุทธศาสนาจริงแต่ไม่ได้ตักตวงเอามีจอกมีขันแต่ไม่ตักตวงเอาพระพุทธศาสนาแต่ไม่ปฏิบัติธรรมแต่ไม่มีสติสัมปชัญญะ นั่นเรียกว่า โชคไม่ดี ประการต่อมาคือ มีพระพุทธศาสนาแต่ไม่สามารถที่จะหยิบเอาได้ ประการต่อมาคือ มีพระพุทธศาสนาแต่กลับเป็นคนใจบอดมองไม่เห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนานั่นคือโชคไม่ดี ส่วนพวกเราทั้งหลายนั่งอยู่ณสถานที่ตรงนี้เป็นคนโชคดีคือ ได้พบพระพุทธศาสนา ได้มีอวัยวะครบถ้วนสามสิบสองประการ มีอวัยวะที่มันใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจเดินไปสู่ความเป็นบุญได้ เราไม่พาใจเราไปสู่ความเป็นบาป เราพาจิตใจของเรามาสู่ความเป็นบุญ บุญคืออะไรพวกเรารู้จักอยู่ ไม่ต้องอธิบายให้มันมาก บุญคือความยิ้มแย้มแจ่มใสสบายอกสบายใจ ยิ้มวันนี้เป็นบุญ ร้องไห้วันนี้เป็นบาป พูดกับผัวไม่ดีวันนี้เป็นบาป พูดกับเมียไม่ดีวันนี้ก็เป็นบาป พูดกับพ่อแม่ดีวันนี้เป็นบุญ ลูกดีเป็นบุญผัวดีเป็นบุญเมียดีเป็นบุญนั่นแหละจึงบอกว่าวาสนาฉันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ถามคืนหน่อยว่าชาติที่แล้ว ปีที่แล้วไปทำอะไรมามันถึงเป็นเช่นนี้ คนอื่นไม่เหมือนเราลูกคนข้างๆดีหมด ผัวคน บ้านข้างๆดีผัวเราทำไมไม่ดีแล้วชาติที่แล้วทำอะไรไว้บ้าง จำได้ไหมไม่ได้นั่นแหละพระพุทธองค์ถึงสอนตรงไปตรงมาเรื่องกรรมว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นเพื่อนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ตามเราไปอยู่ เขามองเราอยู่ เขาเห็นเราอยู่ จะไปโกหกกรรมนั้นไม่ได้ กฎของกระจกคือสะท้อนภาพกลับมา กฎของกาลเวลาคือไปแล้วไม่กลับกฎของชีวิตคือไม่มีอะไรจีรัง และอีกกฎหนึ่งคือกฎที่ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังคือกฎแห่ง กรรม เล่นกับกรรมก็เหมือนเล่นกับไฟ วันนี้สะใจวันพรุ่งนี้ชดใช้กรรม เมื่อวาน วันนี้มี วันนี้ทำดีใช่ไหมดีได้ดี พรุ่งนี้อาจจะไม่มีเรา ให้ได้ทำคุณงามความดีก็ได้ พระพุทธเจ้าไม่ได้มองไกลถึงพรุ่งนี้เลยพระพุทธเจ้ามองแค่ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก หายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกอาจจะไม่มีพรุ่งนี้ให้พวกเราทำบุญก็ได้ นั่นแหละภาษาของธรรมะจึงบอกว่าอัปปมาเทนะสัมปาเทถะเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายที่พระพุทธองค์สอน พุทธบริษัททั้งหลายว่าอย่าประมาท ชีวิตอาจจะไม่มีวันพรุ่งนี้ก็ได้ นั่นเห็นไหม ชีวิตมีสามวันเมื่อวานทำดีวันนี้ก็ทำดีพรุ่งนี้ทำดีอีกก็ไม่เป็นไรถ้าคนไม่ประมาทเขาจะมองว่าเออฉันทำวันนี้ดีแล้ววันพรุ่งนี้อาจจะไม่มี ให้ฉันได้ทำดีก็ได้ นั่นแหละเราคิดได้มีสติเป็นเช่นนี้ สมดังพระบาลีที่อาตมาภาพได้อัญเชิญมายกขึ้นเป็นอุเทศบทในเบื้องต้นนั้นว่า ยะโตยะโตจะปาปะกังตะโตตะโตมะโนนิวาระเยบาปเกิดจากอารมณ์ใด พึงห้ามจิตจากอารมณ์นั้นๆ